ตำนานสร้างโลกของฮินดู คัมภีร์ Ganesh Purana กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในสมัยที่ไม่มีใครจะจินตนาการได้ พระพรหมประทับนั่งบนดอกบัวในที่ประทับของพระองค์ คือ สัตยาโลก สัตยาโลกยังหมายถึง อาณาจักรแห่งสัจธรรม พระพรหมผู้สร้าง รู้สึกเหนื่อยล้าและหาว การหาวของพระองค์ทำให้ยอดเขาแตกร้าว ไฟปะทุออกมาจากรอยแตก และเปลวเพลิงพุ่งสูงขึ้น ขณะที่พระองค์หลับ พระเนตรของพระองค์ก็เอ่อล้น น้ำตาไหลอาบพระพักตร์จึงก่อให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ เมื่อพระพรหมหลับตาลง จักรวาลก็มืดมิดลง ไม่นานรุ่งอรุณก็มาถึง พระสรวตี พระชายาของเทพเจ้า ทรงบรรเลงรากะภูปาลัม รากะภูปาลัมยามเช้าบนกวีในเครื่องวีณาของพระนาง เสียงเพลงที่เปล่งออกมาจากวีณา ปลุกพระพรหมและพระพักตร์ทั้งสี่ของพระองค์ สำรวจทิศทั้งสี่ก็คือ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตก พระองค์ทรงเห็นน้ำเบื้องล่างเอ่อล้นขึ้นเรื่อยๆ ท่ามกลางเกลียวคลื่น พระองค์ทรงสังเกตเห็นแสงสว่างจ้าที่ทอดยาว แสงนั้นราวกับกำลังเคลื่อนไหว พระพรหมทอดพระเนตรด้วยครุ่นคิดอย่างพินิจพิเคราะห์ พระองค์ทรงเห็นใบไทรใหญ่ลอยบนน้ำ บนใบไทรมีทารกน้อยยืนอยู่ เปล่งประกายดุจพระจันทร์เต็มดวง ทารกน้อยกำลังดูดนิ้วโป้ง ขณะที่ใบไทรเข้ามาใกล้ พระองค์ทรงสังเกตเห็นว่า ทารกน้อยมีหัวเป็นช้าง งวงเล่นกับนิ้วเท้า และพระพักตร์สว่างไสว พระพรหมทอดพระเนตร พระหัตถ์ทั้งสี่ของทารกน้อยด้วยความอัศจรรย์ ความเกรงขามของพระองค์ยังคงอยู่ ทันใดนั้น ใบไทรก็หายไปพร้อมกับทารกน้อยที่อยู่บนใบไทร น้ำก็ลดลงจากที่ใบไทรก็หายไป มหาสมุทรและทะเลก็ก่อตัวขึ้น และแผ่นดินก็ถือกำเนิดขึ้น หลังจากพระนิพพานอันน่าอัศจรรย์ พระพรหมทรงเริ่มสร้างสรรพสิ่งขึ้นใหม่ เมื่อภูเขาสูงขึ้น พระองค์ทรงเทน้ำจากกามันทูลงบนภูเขา น้ำไหลลงสู่เบื้องล่างเป็นลำธาร ในไม่ช้าต้นไม้และพืชพันธุ์ก็หยั่งรากลงในพื้นดิน ผืนดินยังอุดมไปด้วยธาตุต่างๆ เช่นเพชรพลอยและทองคำ พระพรหมทรงสร้างสัตว์ นก แมลง และสัตว์เลื้อยคลานให้ดำรงชีวิตบนผืนดิน และทรงประทานปลานานาชนิดให้แก่ท้องทะเลมหาสมุทร พระองค์ทรงเทน้ำจากเหยือกลงมาผสมกับดินอีกครั้ง ดูเถิด ร่างสองร่างที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นด้วยสิ่งนี้ก็คือร่างของชายหญิง ในขณะนั้น พระสรัสวดีกำลังบรรเลงวีณาทันใดนั้น เครื่องดนตรีอันศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มส่งเสียงไม่ประสานกัน พระเทวีทรงพิศวงว่ามันเกิดอะไรขึ้น พระองค์ทอดพระเนตรเห็นพระพักตร์ของพระพรหมซีดเผือดลงอย่างกระทันหัน พระองค์ทรงลุกขึ้นจากดอกบัวและทอดพระเนตรไปยังผืนดินอย่างเพ่งพินิจ พระเนตรทั้งแปดสบตากันด้วยภาพอันประหลาด พระองค์ทรงงงเงยเมื่อเห็นว่าทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างมันกลับตาลปัตรไป ยอดเขาสูงชันปักลงสู่พื้นดิน ไหล่เขาบดบังแสงอาทิตย์ไม่ให้ส่องถึงพื้นดิน ต้นไม้ยืนคว่ำกลับหัว รากของมัน แหงนชี้ฟ้า นก ไม่บินไปข้างหน้าบินถอยหลัง ป่ายืนนิ่งอยู่ในทะเลมหาสมุทร และสัตว์ต่างๆก็ดูน่าขนลุก บางตัวไม่มีหัว บางตัวไม่มีแขนบางตัวไม่มีขา บางตัว มีตา หรือจมูก และบางตัวมีหาง ติดอยู่ที่ หัวของตัวเอง มันกลับตาลปัตร พระพรหมตกตะลึง นี่ไม่ใช่สิ่งที่พระองค์ได้ทรงจินตนาการและสร้างขึ้น ด้วยความหวาดกลัว พระองค์ ทรงทอดพระเนตรดูมนุษย์ บางตัว ก็มีสองหัว และหนึ่งหัว บางก็เป็นเพศชายหัวหนึ่งและเพศหญิงหัวหนึ่ง บางตัวก็มีสองเพศ มีองค์ประกอบที่ผิดแปลก บางตัวเดินไร้หัว บางตัวมีขาสั้น ตัวยาว ขาของผู้หญิงนั้นยาวบางครั้งเท่าต้นไม้สูง บางตัวหันศีรษะไปด้านหลังและเดิน บางตัว ก็มีสี่ขาเดินไม่ได้หกล้ม และบางตัวก็กระโดดด้วยขาเดียว มีพฤติกรรมอันแปลกประหลาด สรรพสัตว์เหล่านี้ทั้งมนุษย์ สัตว์นก และสัตว์อื่นๆ กำลังร้องไห้โหยหวนและตะโกนด้วยความเจ็บปวดด้วยความทุกข์ ราวกับกำลังตำหนิ พระผู้สร้างของตน โอ้พระพรหม ท่านมีสี่หัว แต่ดูเหมือนท่านจะไม่มี ไม่เช่นนั้น ท่านจะทำให้พวกเราดูน่ารังเกียจ และทุกข์ทรมานอย่างนี้ได้อย่างไร พระเป็นเจ้าทรงตกตะลึง ทอดพระเนตร ไปที่พระแม่สรวตีด้วยความหวาดกลัว เธอจะมีลักษณะเช่นนี้หรือ พระพรหมตรัสถามเสียงดังว่า เหตุใดและอย่างไร สิ่งต่างๆที่ข้าพระองค์สร้างขึ้น จึงผิดบิดเบี้ยว ไม่ตรงกับจินตนาการเช่นนี้ ข้าพระองค์จินตนาการถึงรูปร่างขนาดสีสันและลักษณะต่างๆของพวกมัน และข้าพระองค์ จึงสร้างมันขึ้นมาตามนั้น ข้าพระองค์ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เห็นในตอนนี้ พระพรหมตรัสเสียงดังจนคำพูดของพระองค์ดังก้องไปทั่วจักรวาล ขณะที่พระองค์ทอดพระเนตรไปรอบๆ พระองค์ก็เห็นแสงวาบ พุ่งตรงมายังพระองค์อีกครั้ง แสงนั้น มาจากร่างที่มีเศียรช้างและมือทั้งสี่ที่ถือเชือก ถือหม้อ ขวาน และไม้เสียบ ใบหน้าของพระพรหมสว่างไสวดุจพระจันทร์ แสงสว่างวาบ แผ่กระจาย ไปบนท้องฟ้า ในขณะนั้น พระแม่สรสวตีสวดโอม เสียงอันศักดิ์สิทธิ์ โอมการัม เสียงอันศักดิ์สิทธิ์ที่ก้องกังวานไปทั่วจักรวาล เมื่อเห็นพระพักตร์อันเปล่งประกาย พระหัตถ์ของพระนางก็บรรเลงบทสวดสรรเสริญ เศียรช้างอย่างฉับพลัน จากนั้นพระนางก็สวดสรรเสริญพระพักตร์อันศักดิ์สิทธิ์ด้วย ตัณหาหลายบท พระเศียรช้างได้พระ ได้ให้พระพรหม ซึ่งบัดนี้แผ่รัศมี รัศมีอันเจิดจ้ารอบตัว พระหัตถ์ของพระพรหมพนมมือขึ้นโดยอัตโนมัติด้วยความเคารพ พระองค์ทรงก้มลงกราบพระพักตร์ แล้วตรัสว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอพระองค์ทรงทราบว่าพระองค์นั้นเป็นใคร ขอโปรดอภัยให้ข้าพระองค์ พระองค์จำพระองค์ไม่ได้ ขอโปรดประทานพรแก่ข้าพระองค์ ด้วยเถิด พระบุตรของข้าพรหม ศีรษะกล่าวด้วยความรักใคร่ เสียง อัน ด้วยทุ้มอัน ความเมตตาและความรัก ขอพระองค์ทรงตั้งครรภ์เถิด หลายสิ่งหลายอย่าง และตั้งใจ จะทำหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ทั้งหมดนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้น ก็เพราะว่าเพราะอาจมีอุปสรรค เรานั่นก็คืออุปสรรค เราคือผู้ขจัดอุปสรรค เพื่อช่วยให้สิ่งใดก็ตามที่จินตนาการ หรือการปรารถนา ให้เกิดขึ้นสำเร็จ ดังนั้น เราจึงถูกเรียกว่า วิคเนศวร หรือวิคเนศวระ ตามภาษาสันสกฤตนะครับ หรือผู้ขจัดอุปสรรค เราคือปรมาจารย์แห่ง ปัญจทูต หรือขันธ์ทั้งห้า ซึ่งเป็นบริวารของพระศิวะเจ้าดังนั้น เราจึงมีอีกชื่อหนึ่งว่าคณปติ เราสามารถควบคุม และควบคุมแม้แต่ผู้ทำลายล้างอันทรงพลังดุจช้างอันบ้าคลั่งที่เหยียบย่ำทุ่งนา และทุ่งหญ้าอันอุดมสมบูรณ์ ท่านอาจจะเรียกเราว่า วิคเนศวระ หรือวิคเนศวรแบบของไทย ในอนาคตก็ได้ พระพรหมทรงต้องการทราบว่า เหตุใดสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง และจินตนาการขึ้นนั้นมันจึงบิดเบี้ยวไป นั่นก็เพื่อสอนท่านเกี่ยวกับอุปสรรค วิคเนศ ได้กล่าว เมื่อข้าพเจ้าปรากฏตัวต่อท่านครั้งแรกเมื่อครั้งยังเป็นทารกบนใบไม้ ท่านไม่เข้าใจถึงความสำคัญของนิมิตที่ท่านเห็น ดังนั้นท่านจึงไม่สนใจที่จะนึกถึงเรา ผู้ที่ขจัดอุปสรรค ท่านจึงไม่ได้นึกถึงการสวดภาวนาต่อเรา ถ้าอยากขจัดอุปสรรค ต้องอธิษฐานขอพรจากฉันก่อน อย่างที่บอกฉันควบคุมและตรวจสอบอุปสรรคทุกอย่าง หากใครอธิษฐานขอพรก่อนลงมือทำกิจการใดๆย่อมประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เจ้ารู้ไหมว่าการภาวนาต่อเรา ก่อนเริ่มงาน มันหมายความว่าอย่างไร มันหมายความว่า เจ้าต้องเริ่มงานด้วยตาที่เปิดกว้าง เจ้าต้องรู้ถึงอุปสรรคที่เจ้าอาจเผชิญระหว่างทาง ข้าเป็นเพียงตัวแทนของความรู้เรื่องอุปสรรคและความยากลำบากนั้น ใครก็ตามที่เริ่มต้นงานใหม่ไม่ว่าจะเป็นพระพรหมเองหรือมนุษย์ธรรมดา สิ่งสำคัญ คือเขาต้องรู้ขอบเขตทั้งหมดของงาน ความเสี่ยง และปัญหา และความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับงานนั้นๆมีเพียงผู้ที่ได้รับการเตือนล่วงหน้าและมีอาวุธครบมือเท่านั้น จึงจะฝัน ถึงความสำเร็จนั้นได้ ช้าง จะทดสอบความแข็งแกร่งบนพื้นดินด้วยงวง ก่อนที่จะก้าวไปข้างหน้า ในบรรดาสัตว์ทั้งหลาย ช้างเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ และฉลาดที่สุด การมีความฉลาดเฉลียวเหมือนช้าง เป็นสิ่งสำคัญยิ่ง และเพื่อแสดงให้เห็นว่าข้าได้สวมเศียรเป็นช้าง เนื่องจากข้ามีเศียรเป็นช้าง ข้าจึงเป็นที่รู้จักในนามว่า กัจจานานะ พระพิฆเนศตรัสต่อไปว่า ขณะที่เจ้าหลับอยู่ ปีศาจนามว่า โสมากาสุระ ได้ขโมยพระเวททั้งสี่ไป ซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่งในมหาสมุทร พระวิษณุทรงอวตารเป็นปลา ทรงปราบอสูรร้าย แล้วทรงนำพระเวทมาประทานแก่ข้าพเจ้า เมื่อท่านได้รับพระเวทเหล่านี้จากข้าพเจ้าแล้ว ท่านจะไม่ประสบอุบัติอุปสรรคอันใดอีก ต่อการกระทำของท่าน พระพงศ์ก็ทรงรับพระเวททั้งสี่นี้ ที่เทพเจ้าเศียรช้างประทานด้วยความกตัญญูเมตตา พระองค์ทรงเริ่มขับขานบทสวดสรรเสริญพระวิษณุ พระแม่พระแม่ลักษมี และทรงสัญญาณว่าพระองค์จะทรงสวดภาวนาต่อพระเวทนั้นก่อนเริ่มการกระทำการ ขอโปรดประทานพรให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด เพื่อภารกิจของข้าพเจ้าจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี พระวิษณุ พระลักษมีหันไปหาพระพรหมแล้วตรัสว่า บัดนี้ข้าพเจ้าขอถอนสิ่งที่ท่านได้สร้างไว้ทั้งหมด การสร้างสรรค์เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง ไม่ควรทำให้เป็นการกระทำที่เสื่อมเสีย ท่านต้องทำให้จักรวาลเป็นการสร้างสรรค์ที่งดงามและสมดุล หลังจากถวายพระพรหมแล้ว ร่างเสียงช้างก็หายไป ในเวลานั้น พระสรสวตีกำลังบรรเลงราคะแบบคานาติกอีกบทหนึ่งที่เรียกว่าฮันโดลัม แสงสว่างจ้าก็ส่องสว่างไปทั่วท้องฟ้า พระพรหมทรงเริ่มสร้างโลกอีกครั้งหลังจากสวดว่าโอม วิคเนสวระยานนมหา เสียงสวดของพระองค์ดังไปทั่วจักรวาล ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างล้วนมีรูปร่างและขนาดที่สมบูรณ์แบบ และดูงดงาม หลังจากทรงเห็นสิ่งเหล่านี้ พระสุรบดีทรงมีพระทัยปรารถนาที่จะบรรเลงราคะต่างๆ เหล่าฤาษีกล่าวว่า โอ้ ผู้ทรงปรีชาญาณยิ่ง ผู้ทรงรอบรู้ในพระเวทและศาสตร์ ท่านคือผู้ทรงรอบรู้ทางจิตวิญญาณทั้งปวง ท่านคือครุผู้ทรงคุณวุฒิที่สุดที่เราเคยพบ ท่านเป็นผู้รอบรู้และมีอุปนิสัยสมบูรณ์ ท่านได้เกิดขึ้นเพราะความเพียรอันศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้กระทำในชาตินี้และชาติก่อน ชีวิตของเราในโลกบัดนี้เป็นมงคล อย่างยิ่งและเราบรรพบุรุษของเราพระเวท ศาสตร์ ธรรมะ เหล่าฤาษีทั้งหลายล้วนได้รับพร โอ้พราหมณ์ผู้ประเสริฐ เราได้ฟังปุราณะทั้งสิบแปดบทมาอย่างยาวนานและบัดนี้ ปรารถนาจะฟังปุราณะอื่นๆเช่นกัน เราได้ประกอบพิธีบูชาพระผู้เป็นเจ้า เป็นเวลานานและเหตุผลเดียวที่เราหยุดก็คือการดื่มน้ำอมฤตจากนิทานของท่าน โอ้ ขอให้ท่าน จงเจริญ อย่างไรก็ตาม ยังมีปุราณะย่อยอีกสิบแปดบทเช่น พระพิฆเนศ นรัฐนรสิงห์หรืออื่นๆข้าพเจ้าจะสวดปุราณะคเนศก่อน ซึ่งหาได้ยากในโลกมนุษย์นี้ เพียงแค่ได้ฟังก็บรรลุถึงความปรารถนาทุกประการ ทั้งพรหมและเสสะ ไม่อาจจะพรรณนาถึงความยิ่งใหญ่ของพระพิฆเนศได้ แต่ด้วยอานุภาพ ด้วยการอนุญาตจากท่านข้าพเจ้า จะได้สวดโดยสรุป ผู้ที่ประกอบพิธีกรรมทางจิตวิญญาณมาหลายภพหลายชาติ ย่อมมีคุณสมบัติที่จะฟังได้แต่เหล่าวิญญาณที่ดื้อรั้นหรือพวกอาเทวนิยม และอสูรทั้งหลายมักจะไม่ยอมฟัง เนื่องจากตำแหน่งพระพิฆเนศนั้น เป็นนิรันดร์ ปราศจากคุณสมบัติทางวัตถุ และไม่มีจุดเริ่มต้น จึงไม่มีใครแสวงหาการพรรณนาถึงรูปลักษณ์ที่แท้จริงของพระองค์ นั้นได้ อย่างไรก็ตามผู้ที่อุทิศตนต่อพระผู้เป็นเจ้า สามารถพรรณนาถึงรูปลักษณ์ของพระองค์ได้ ซึ่งเปี่ยมด้วยคุณสมบัติเหนือธรรมชาติ องค์พระพิฆเนศผู้ทรงมีพระลักษณะเป็นโอม และทรงสถิตเป็นพยางค์แรกของพระเวท เหล่าฤาษีและเทวดาผู้ยิ่งใหญ่ ที่นำโดยพระอินทร์ต่างระลึกถึงพระองค์อยู่เสมอ พระพรหม พระศิวะ พระวิษณุ และพระอินทร์ ต่างบูชาพระองค์อยู่เสมอ ผู้ทรงเป็นเหตุแห่งการ การสร้างสรรค์ และเป็นเหตุ ทั้งปวง ด้วยพระบัญชาของพระองค์ พระพรหมทรงสร้างจักรวาล ด้วยพระวิษณุ ทรงทำรงรักษาจักรวาล ด้วยพระบัญชาของพระองค์ทรงให้พระศิวะนั้นทำลายจักรวาล ด้วยพระบัญชาของพระองค์ พระอาทิตย์ เทพแห่งกลางวัน ทรงโคจรไปทั่วจักรวาล ด้วยพระบัญชาของพระองค์ วายุ ทรงควบคุมลม ด้วยพระบัญชาของพระองค์ วรุณก็ทรงทำให้น้ำมันไหลไปได้ทุกทิศทุกทาง ด้วยพระบัญชาของพระองค์ ดวงดาว แสง ดาวเคราะห์ แสงบนท้องฟ้า ด้วยพระบัญชาของพระองค์ และไฟ ทรงลุกโชนไปถึงสามโลก โอ้พราหมณ์ทั้งหลาย มนต์ขลังของพระองค์ ถูกซ่อนเร้น และไม่ได้บอกให้ใครฟัง แต่ในขณะที่ข้าพเจ้าเปิดเผยแก่ท่าน โปรดตั้งใจฟัง พระพรหมได้เล่าเรื่องราวนี้ ให้ พระวยา เทวะผู้ยิ่งใหญ่ ฟัง หรือก็ประมาณว่าฤาษีวายาตนะ ได้เล่าให้ ต่ออีกทีก็คือ ฤาษีพุลุคุมุนีฟัง พุลุคุเล่าให้พระเจ้าโสมาการฟัง ผลบุญอันมากมายมหาศาลย่อมตก เป็นของผู้ที่ได้รับฟัง ผู้ที่บำเพ็ญตบะ ผู้ระลึกถึง ผู้บูชา ผู้ปฏิญาณตน แต่สำหรับพราหมณ์ผู้เลิศเลอ ที่ฟัง Ganesh Purana ปัญญาของเขานั้นน่ะ จะยิ่งเบ่งบานและจิตใจจะสละละทิ้งโลกิยะ ที่ดินภรรยาและบุตรของพวกเขา และคนรอบตัวและสาวกของพวกเขาก็จะเจริญเลิศ ใจ กาย จิตวิญญาณ ยังได้รับความเพลิดเพลิน บันเทิง ของพระคเนศ ดังนั้นจงฟัง ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ด้วยการฟังนิทานเรื่องพระเจ้าโสมาการในปุราณะนี้ ก็ขอบคุณ นะทุกคนที่ ได้ฟัง นี่คือ Ganesh Purana ที่ผมหยิบออกมา พูดในบางส่วนละกันนะ